ยอดของเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเจ้านาย
สวัสดีครับ โรงแรมปาล์มสปริงครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พอดีว่าดิฉันเป็นลูกค้าห้อง หนึ่งหกแปด ที่เพิ่งเช็คเอาท์ไปเมื่อเช้านี้อะค่ะ คือว่าดิฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ใต้หมอนนะคะ ในกระเป๋าตังค์มีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาท รบกวนช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมให้พนักงานขึ้นไปดูนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ผู้จัดการครับ พอดีห้องหนึ่งหกแปดลืมกระเป๋าตังค์ไว้อะครับ
ค่ะ
คุณบอกให้เขาให้เอาลงมาให้เลย
โอเคค่ะ งั้นเอามาให้ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ
ครับผมได้ครับ นี่ครับผู้จัดการ
ฝน คุณลองนับเงินในกระเป๋าดูสิ
ค่ะ นัด เงินในกระเป๋าหายไปในหนึ่งพันบาท เมื่อกี้นัดไม่ได้เปิดดูในกระเป๋าใช่ไหม
ผมไม่ได้เปิดดูนะครับ พอผมเจอกระเป๋าตังค์ผมก็รีบโทรหาผู้จัดการเลยนะครับ
เป็นคนต้องซื่อสัตย์นะ เมื่อกี้ลูกค้าแจ้งมาแล้วว่าเงินในกระเป๋ามีทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาท แต่พี่นับดูแล้วมีแค่เก้าพันเองนะ
ผมไม่รู้จริงๆนะครับ
เอายังไงดีคะผู้จัดการ
นัด คุณกลับไปทำงานก่อนเถอะ ไม่มีอะไรละ
แต่เจ้านายครับ เงินนี้ผมไม่ได้เอาจริงๆนะครับ
ฝน คุณก็พูดตรงเกินไป นัดเขาก็บอกแล้วไง ว่าเขาไม่ได้เอาไป เขาเจอเขาก็เอามาคืนให้ เรื่องทุกเรื่อง อย่าด่วนตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนทำ ถ้าเราไม่มีหลักฐาน ถ้าเงินในกระเป๋ามีอยู่หนึ่งหมื่นจริง เขาเอาไปหนึ่งพัน เอามาคืนเก้าพันก็ดีแค่ไหนแล้ว ดีกว่าไม่ได้คืนเลย คุณจำคำคำหนึ่งไว้นะ ฟ้าแจ้งเกินไปก็หลายเดือน
แล้วเงินที่หายไปล่ะคะเจ้านายจะทำยังไงดี
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมออกให้เอง อ่ะ
จะดีเหรอคะ
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นลูกค้าห้องหนึ่งหกแปดที่โทรมาเมื่อสักครู่นี้อะค่ะ ไม่ทราบว่าเจอกระเป๋าตังค์ของดิฉันไหมคะ
อ๋อ เจอค่ะ เงินข้างในมีทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมคะ
เออ ดิฉันจำผิดอะค่ะเงินในกระเป๋าข้างในมีแค่เก้าพันเองอะค่ะ
ค่ะค่ะนี่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้านายคะที่แท้พนักงานของเราก็ไม่ใช่ขโมย แต่เขาเป็นคนซื่อสัตย์
เห็นไหมฝน สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราได้ยินอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไป งั้นคุณเอาเงินหนึ่งพันนี้ไปให้นัด ให้รางวัลแห่งความซื่อสัตย์ของเขา
ได้ค่ะ
คุณจำไว้นะฝน ทองอ่ะ คุณสามารถซื้อได้ แต่ความซื่อสัตย์คุณไม่สามารถซื้อได้
ค่ะ เจ้านาย